โอเคครับ ได้ ได้เลยนะครับก็
ต่อเลย
ก็เป็นครบรอบ ห้า ปีของทางอนันดานะครับผมแล้วก็บอกเลยว่างานยิ่งใหญ่มากแล้วก็คือไม่นอกจากจะคอนโดบ้านเนี่ย ใช่ไม่ได้จัดมาห้าปีก็เป็นภายในห้าปี
ครับก็ดีใจดีใจที่ได้มามาร่วมงานของทางอนันดา ซึ่งก็ไม่ได้จัดมานานอะไรเงี้ยไม่ได้จัดมาทั้งหมดห้าปีอะไรเงี้ยก็ยิ่งใหญ่แล้วก็เขาก็ค่อนข้าง เด่นเรื่องอ่าทำคอนโดหรือว่าทำบ้านที่เกี่ยวอ่าทำให้คนเมืองอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ ครับผม
สักหนึ่ง unit ไหมสัก unit
สนใจสัก unit ไหมซื้อให้หน่อยได้ไหมล่ะ
อะไรนะ
ซื้อให้หน่อยได้ไหมล่ะ เนี่ยพี่ต้องขับรถมารถก็ติดเหนื่อยก็เหนื่อยเออ
จับ
ผมก็ขับมาเหมือนกัน ผมก็ขับมาเหมือนกัน
ซื้อหน่อยได้ไหมล่ะ
เออ
เป็นเป็นคนรถแทนได้ไหม
เป็นคนรถเหรอ
เป็นคนรถแทนได้ไหม
ได้
หมายถึงเดี๋ยวผมไปขับเองผมไปขับเอง
เออ รับรถให้
อ่า
แต่ เออไหมเออ
เขาขับรถเร็วไงหนูขับรถช้า
โอ้โห โอ้โห กล้าพูด ผมขับ ปลอดภัยครับ
เออ
ปลอดภัย ไม่ไม่ได้ขับช้าแบบ เกินจริงแต่ว่าเราก็ขับแบบตามกฎหมายกำหนดครับผมอืม แล้วป้าบีเปิดไฟทำไมครับ
ให้ฝากโครงการหน่อยครับของอนันดาครับอ่ะ
ครับยังไงก็ ฝากทุกๆคนนะครับผมเหลืออีกสี่วันเนาะสำหรับงานอนันดาที่จัดที่อ่าพารากอนชั้นหนึ่งนะครับผมใครว่างๆก็มาดูมีคอนโดแบบสวยๆหลายที่เลยเหมาะในหลายๆฟังก์ชันหลายๆคอนเซ็ปต์ที่อาจจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะครับผมก็อย่าลืมมากันเยอะๆครับผม
ครับผม
อ่ะ เดี๋ยวพีพี จะมีซิงเกิลใหม่
นี่เลยคนนี้เลย
ของพีพี
ก็ก็เดี๋ยวที่จริงวันนี้ตอนสองทุ่มครับผมก็จะปล่อยเป็นเป็นเหมือนแบบว่า โปสเตอร์เบาๆอะไรเงี้ยว่าเราจะ comeback แล้วก็จะเป็นแบบเป็นธีมของเพลงที่จะแบบจะเป็นธีมของซิงเกิลที่จะเป็นอันใหม่ครับผมแล้วก็ตัวเพลงก็จะปล่อยวันที่สามครับ
เบาจริงเหรอครับพีพีระดับพีพี
เบาๆพี่
อ๋อ
งานไม่ใหญ่มาก
อ๋อ งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
งานไม่ใหญ่แน่นอน
อ่า
เออยังไง
ยังไม่ได้ดูเลยครับ ยังไม่ได้ดูเลย
แต่คิดว่าใหญ่
แต่ฟังเพลงแล้วนี่
ฟังเพลงแล้ว
อ่า
ฟังเพลงแล้วแต่ยังไม่ได้ดู เอ็ม วี ยังไม่ได้ดู เอ็ม วี ก็ไปดูเป็นตัวเขาดูเป็นตัวเขารู้สึกว่าเรื่องเรื่องที่เล่าอะไรเงี้ยก็เป็นตัวเขามากๆอะไรเงี้ยมี คือเพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีแต่ว่าพอพีพีมาลองแล้วมันดีสุดๆดีสุดๆเหมาะสุดๆ
งง งงมาก
เออยังไงเออยังไง
ก็จะเป็นเอ่อที่จริงออกแนวแบบว่า city pop disco pop อะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมก็จะมีความแบบว่า ก็จะเป็นความแบบดนตรีป๊อปเนี่ยแหละแต่ว่าจะมีแบบลูกเล่นหรือว่า beat บางอย่างอยากอยากให้ทุกคนลองฟังกันมากกว่า
แต่ว่ามีโยกเบาๆมีเต้นแน่นอน step
เต้นไม่เป็นนะสิพี่ อ่าอาจจะมี movement มากขึ้นครับผม
เออว่า
แต่เรียกว่าเพลงที่แล้วก็คือเซอร์ไพรส์เรื่องแบบ
ต่อไปเออ
ลุคเลิกอะไรอย่างงี้คราวนี้ต้องมีเซอร์ไพรส์อีกป่ะ
พี่ว่ามันมันมันคนละ mood and tone กันมากกว่าครับผมด้วยด้วยเนื้อหาเพลงด้วยอะไรต่างๆมันก็เลยทำให้ให้มันอาจจะดูแตกต่างกันนิดนึงแต่ว่า ก็ก็ใกล้ๆกันใกล้ๆกันกันครับ
หลายคนอาจจะคาดหวังเวลาพีพีออกซิงเกิลมามันจะว้าวอะไรขนาดไหนอะลูก
ก็ เอ่อก็อยากอยากให้มันว้าวเหมือนกันครับผมก็จริงๆก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดีกว่าอย่างทั้งมิวสิกวิดีโอหรือว่าตัวเพลงด้วยเพราะว่าทุกทุกอย่างทุกๆ element เนี่ยพี่แบบว่าพี่ลงไปเลือกด้วยตัวเองด้วยแล้วก็แบบว่าร่วมกับทีมงานด้วยครับผมอยากให้ทุกคนแบบมาดูมิวสิกวิดีโอกันด้วยครับผมวันที่สามนี้ครับ
จะมีจะมีเพลงคู่กันไหม
ซิงเกิลคู่กันไหม
เพลงคู่เหรอฮะ
เออ
ก็อาจจะเป็นปีหน้าอาจจะเป็นปีหน้า อาจจะนะไม่รู้ไม่รู้ไม่ไม่บอก
ไม่รู้เขาอยากทำด้วยหรือเปล่า
เอ่อไม่รู้ว่าเขาจะยอมมาด้วยหรือเปล่า
ซื้อคอนโดให้สิ
<laughs>
ทำทำกันก่อน
เพราะว่าตอนแฟนมีตชวนเขามาเขาก็บอกเขาไม่มาแล้วเขาก็มาตอนท้าย
เราไปไหมเราไปไหม
มาตอนท้าย
เออ
แต่เพลงก็คือถ้ามีโอกาสเนาะหรือว่ามีจริงๆแล้วมีอยู่แล้วแหละ
เพลงคู่กันนะครับก็อยู่อยู่ที่โอกาสมากกว่าครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ก็ พีพีเขาก็ทำ อี พี ของเขาอยู่ทำผมผมก็ทำ อี พี ของผมอยู่อะไรเงี้ยก็อยู่ที่ผมว่าตอนนี้มันยังมันยังไม่นิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยในอนาคตมันอาจจะมีเพลงบางเพลงที่ฟังก์ชันของมันอาจจะเหมาะกับการร้องด้วย
ด้วยกัน
ด้วยกันอะไรเงี้ย
แต่ช่วงนี้ช่วงปีนี้ปีนี้ถึงปีหน้างานคู่เรายังจะเยอะอยู่ไหมหลายๆคนก็ยังอยากเห็น
โอ้โห
ซีรีส์อยากเห็นภาพยนตร์อยากเห็นอะไรของเรา
งานแสดงผมยังไม่มีเลยยังไม่มีเลยครับ
งาน ใช่งานแสดงก็ยังยังไม่มีเหมือนกันครับ
รอรอจังหวะและโอกาสที่ดีนี่บอกตรงนี้เลยนะฮะรอจังหวะและโอกาสที่ดีเข้ามาได้ยังไม่มีในสล็อตยังไม่มีครับ จนปีหน้าก็ยังไม่มี แต่ว่าก็ก็มีเข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็มีมีคุยแล้วก็อะไรอย่างงี้บ้างแต่พีพีเขาให้พีพีของพีพี
ของพี่พี่ ก็ก็ถ้าในงานแสดงใช่ไหมครับงานแสดงเอ่อ มีติดต่อมาครับผมแต่ว่ายังยังไม่ได้ confirm อะไรครับก็ถ้าสมมุติ confirm หรือว่ามีมีประกาศอะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวทางพีพีกฤษฏ์เองก็จะเป็นคนประกาศเองแต่ว่าก็ก็มีอยู่ใน plan ด้วยครับ
แต่ก็คือเราแสดงว่าเราก็คือสนใจอยู่แล้วอยากเล่นอยู่แล้วเป็นซีรีส์หรือภาพยนตร์
ก็ที่จริงอะไรก็อะไรก็ได้ครับผมแต่ว่ามันมันยังเป็นโปรเจกต์ที่ที่แบบว่าเรายังไม่รู้ว่าใช่ยังไม่ confirm ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าด้วย
เอแต่ก็เรียกว่าน่าน่าจะมีโอกาสได้เห็นกันแหละ
ครับ
ของเขานะครับ
แบรนด์ใหม่เหรอ
อะไรนะครับ
บิวกิ้นก็คือมีธุรกิจเป็นทำแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์
เสื้อผ้าแบรนด์
อ๋อ
อะไรแบรนด์ โปรโมทหน่อยลูก
เอ้ยไม่ได้ยินกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ครับก็เพิ่งเพิ่งเปิดแบรนด์ใหม่จริงๆจริงๆไม่ไม่ได้ทำเสื้อผ้าอย่างเดียวเป็นเขาเรียกว่า sustainability brand อะไรเงี้ยก็เป็นแบรนด์ที่จริงแล้วเราก็ concern ถึง เอ่อการใช้ชีวิตของเราอะไรเงี้ยเราจะสามารถเปลี่ยนหรือว่าทำให้ชีวิตของเรามันมันมันส่งผลกระทบต่อโลกน้อยลงยังไงอะไรเงี้ยใช้อ่าใช้วัสดุจากธรรมชาติหรือว่าใช้วัสดุรีไซเคิลที่มันอาจจะไม่สร้างขยะหรือว่าสิ่งที่มันย่อยสลายไม่ได้อะไรเงี้ยหรือว่าเป็นการแก้ปัญหาจากต้นเหตุอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าก็ยังยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ที่อยาก explore อะไรเงี้ยตอนนี้ก็เริ่มเริ่มปล่อยมาแค่ห้าตัวแต่ว่าคิดว่าในอนาคตเราเราพอเป็น sustainability brand เราแบบเราเรามีหลายๆอย่างมี room เยอะมากที่เราสามารถไปได้อยากทำแล้วก็อยากลงไปสนุกกับมัน
คิดนานไหมบิวกิ้นกว่าจะกว่าจะสำเร็จ
นานนะครับนานเพราะว่ามันเป็นแบรนด์คอนเซปต์ครับมันพอคอนเซปต์มันชัดมันต้องหาเอ่อ อาร์ ที บี ที่มา deliver คอนเซปต์ของมันอะไรเงี้ยจริงๆตัวเนี้ยทำมาเกินครึ่งปีครับแบบเกือบปีอะเกือบปีที่แบบนั่งคิดนั่งทำทั้งทำ branding ทำเอ่อสโลแกนหรือว่าทำ vision mission ทั้งหมด shape แบรนด์นี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยนานครับอันนี้นานนานที่สุดเลยตั้งแต่ทำมาเลยครับ
จะได้ปล่อยเมื่อไหร่
ยี่สิบเก้านี่ขายแล้วยี่สิบเก้านี่ขายแล้วครับคือแบบเปิดปุ๊บขายเลยครับไม่ให้รอนาน
พีพีก็ต้องมีไปอุดหนุนที่บ้างเนาะ
อะไรนะครับ
ไปหาไปอุดหนุน
ต้องไปต้องไปอุดหนุนบิวกิ้นบ้าง
กินมา กินบ้างกินไหม
ต้องไปอุดหนุนบิวกิ้นบ้าง ตอนแรกชวนเขาทำแบรนด์ด้วยเขาก็ไม่ยอมทำไง
ก็พอเขาไปทำเขาก็ไม่ได้ชวนเรา
ชวนไปแล้ว
ไม่ได้ชวน
อ่ะทะเลาะกันเลย
เขาเขาก็ต้องอุดหนุนผมบ้างแหละเพราะเขารวยกว่าผมเยอะ
อ่า
เงอะเขาแบบธุรกิจเขาใหญ่โตกว่าผมเยอะผมทำกระจุกกระจิกกระจิบกระจ้อยไปเรื่อย
ได้ได้ได้ซื้อคอนโดให้หน่อย
<laughs>
ต้องซื้อแล้วแหละ
พูดเกินค่ะ
เออ
ซื้อคอนโดเหรอ
ไม่พูดเล่นนะ
เออ
ไม่ได้พูดเล่น
ไปไปจิ้มมาเลยไปจิ้มมาเลย
เอออ่ะพี่เอาเบอร์ชัวร์มา
<laughs>
สื่อเป็นพยานนะ
ไปจิ้มมาเลยไปจิ้มมาเลย
บิวกิ้น
ขอบคุณฮะขอบคุณฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ